ฐานของคุณแม่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ KESARA จะมาทดลองอะไรแปลกใหม่ที่ยังไม่เคยทำมาก่อน มาดูหน้าก่อนนะคะ วันนี้จะคุณหมอจะฉีด Botox กันอย่างเดียว เดี๋ยวจะได้
ไปได้เลย
ดูผลในสองวัน
กินเป็นฟิต
เอาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือดรโจนะคะ อยู่ไหนดรโจ คุณไหนดรโจ ดรโจอยู่โน้นนะคะ จะมาใช้บริการ บริการฉีด Botox ครั้งแรกในชีวิตจ้ะ น้องบอกว่าไม่เจ็บเลยกำลังทำความสะอาด
ไม่พอไม่พอ
โอเค
ฉีด Botox
ประคบเย็น
หน้าผาก
ประคบเย็น เย็นดีจังเนาะ
เพื่อลด
เข้าสมองเลย
ปีก
พอๆกับซาวาบี้เลย
คืออะไรคะซาวาบิ
เคยกินไหมซาวาบี้
วาซาบิเหรอ
เออ ใช่ใช่
โอเค
เย็นมาก
ดูแลแต่ลูกสอนแต่กีฬา
Yes yes
พร้อมยังที่จะสวย
yes yes
ผ่อนคลายนี่ไม่ผ่อนเลยหน้าตึงเลย
อ่า
อ่ะอยู่นิ่งๆสบายทำหน้าให้แบบปกติอ่ะสบายสบาย
อื
แต่ลองลองที่สบายสบาย
ม สบายสบาย หากเราจะรักกันจริง
ไม่ใช่หากเราจะคบกันไป
โอ้ sorry
คบกันไป
สบายสบา
อ่าโอเคสอบยักคิ้วขึ้นครับผม
ย
พอแล้วนะครับ ผมจะเริ่มฉีดแล้ว
อ่าฮะ
ทำท่าเดิม
Sorry, you cannot
เอ่อไอซิวน้ำ มันมีความรู้สึก ตอนนี้น้ำค่ะ ไม่รู้ฉีดไปกี่เข็มนะ แต่ก็โอเค พอทนได้อยู่ค่ะ อยากสวยอะเนาะ
Did it hurt?
A little bit. I don't know how many needle there, but it's uh, feel it, feel it, but
At least ten.
really
Ten holes?
not too bad. Yeah. นี่ตอนนี้กำลังเอาผ้าเย็นประคบอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วอีกสองกี่วันนะสองวัน มาดูว่าผลจะเป็นยังไงนะคะ พี่ KESARA ไม่เคยทำมาก่อนเลย นี่ครั้งแรกทำลองทำดูนะคะ พอดีเอ่อด็อกเตอร์เป็นหลานเขยนะคะ <laughs> นะคะเพื่อนๆ เห็นบอกว่าอยู่ได้เป็นปีเหมือนกันแล้วแต่เรา ถ้าพูดถึงถ้าอยู่ได้เป็นปีคุ้มนะคะเพื่อนๆ เจ็บนี่คุ้มอยู่ถ้าอยู่ได้เป็นปี เราสามารถทำให้อ่าหน้าของเราเต่งตึงขึ้น เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะว่าจริงหรือเปล่านะคะ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะได้ดูผลกันค่ะ เพราะถ่ายรูปไว้แล้วตอนที่ก่อนทำ ก่อนทำกำลังทำ บอกว่าพรุ่งนี้หน้าเราจะรู้สึกตึง ตึงขึ้นนะคะ เอ้ยเนาะ <laughs> เพื่อนๆอย่าบอกว่าพี่ KESARA เป็นอะไรไปเนาะ มากรุงเทพทั้งที่เอาให้มันทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ ไม่ถึงกระดึงนะ ฉีด Botox <laughs> แล้วมาดูผลกันนะคะ ภายในสองวันค่ะ